หลายคนเห็นรถยักษ์คันนี้นะครับ แล้วคิดว่ามันจะทำง่ายๆ หลายๆคนไปดูมาเนี่ยว่าแม็กออฟลบสี่สี่เนี่ยติดตั้งมาแล้วทำให้มันขับดีได้ยังไง พิกัดคันนี้ หกแสน กว่าบาท ถ้าคุณอยากจะทำรถทรง full size แบบนี้ ใส่ช่วงล่างจบๆ พร้อมงานบริการแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูคลิปนี้คุณจะเข้าใจว่าแม็กออฟลบสี่สี่ต้องทำยังไงกับรถ full size by โหนก P2013 ครับ จะพาเพื่อนๆมาดูรถ Ford Ranger นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โจทย์ที่เรารับมาในคันนี้หนึ่งเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเพื่อนผมเองนะครับ เจ้าโจโจ้นะฮะ เหตุผลที่จะทำรถคันนี้เพราะอะไรนะครับทำเพื่อจะพาน้องเหมาไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวป่า ถ้าคุณรู้ว่า น้องเหมานะครับ เป็นสุนัขที่มี energy สูงมากๆนะครับ และแน่นอนแหละ ตัวเจ้าของเขาเองมีความรักน้องเหมามากๆ และแน่นอนแหละ มันรักเหมาเหมือนเมีย เพราะมันเมียเป็นเหมา เฮ้ย ไม่ใช่ ซึ่งแน่นอนแหละ การจะพาน้องเหมาไปเพื่อนผมก็เลยออกรถคันนี้ออกมานะครับ โดยโจทย์ที่ว่าเหมาต้องไม่เมา เหมาต้องสบาย เหมาต้องได้รถเท่ๆนั่ง โจทย์เลยคือตอนแรกรถแม่งหน้าตามาเป็นแบบนี้ และแม่งออกมาตอนนี้เป็นแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบบอกกับผมว่า เฮ้ย ล้อแม็กออฟลบสี่สี่เนี่ย ทำยังไงก็ไม่จบ ทำยังไงก็ไม่สวย ใส่ออกมาแล้วมันปิ้น มันล้น มันยื่น โจทย์เลยคือแม็กออฟลบสี่สี่ถ้าคุณไม่ยกสี่นิ้ว ถ้าคุณไม่ใส่ชุดยกเต็มระบบ และคุณไม่มีโป่ง full size แบบเนี้ย มันไม่มีทางทำให้รถมันจบได้ ซึ่งแน่นอนแหละ หลายๆคนเนี่ยก็ไปซื้อบริการจากทางศูนย์มา แล้วก็หนุนหัวโช้ค ต่อแกนโช้ค ใส่ก้อนรองเยอะๆ คันนี้ไม่มีสิ่งนั้นเลย คันนี้ช่วงล่างเป็นโช้ค Oman BP ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวท็อปที่สุดของตลาดใน ranking นี้ ข้างหลังเป็นชุดยกเป็นชุดแหนบของเขาโดยเฉพาะสำหรับรถรุ่นนี้ และที่สำคัญที่สุดคันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นแบรนด์ เอ อาร์ บี เอ อาร์ บี ก็คือแบรนด์ของ Oman นั่นเอง เชื่อไหมครับทุกคนคันนี้เปลี่ยนแค่โช้คชุดเดียวกับช่วงล่างเต็มระบบแค่นี้เลยนะ ที่สำคัญที่สุดแม็กตัวนี้ Fuel Stroke ออฟรถสี่สี่แม็กตัวนี้ ยี่สิบ นิ้วครับ รัดกับยาง สามสิบห้า นิ้ว ทุกคนเห็นทรงแบบนี้จะคิดว่า เฮ้ย พี่โนกมันต้องเข้าห้างยากแน่ ๆ เลย เห็นทรงแบบนี้นะ รถสูงไม่ข้ามสองเมตรนี่คือโจทย์ที่กูต้องเข้าเซ็นทรัลได้โจทย์ว่ากูต้องใช้งานได้ลูดได้ซึ่งวันนี้เราก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า มันไม่ใช่แค่หน้าตาหล่อเว้ยมันเป็นรถที่ออกแบบมาแล้วหนึ่งเลย ความสวยหน้าตาเป็น Heavy Duty หรือ Super Duty ซึ่งมันเป็นตัว เอฟ สองห้าศูนย์ นะครับซึ่ง Body Part เนี่ยผมไม่ได้ทำนะต้องบอกก่อนประมาณ สามแสน กว่าๆไม่รวม F ไอ้นู่นนี่เนี่ยนั่นซึ่งซึ่งผมไม่ได้รู้ละกันว่ามึงไปทำยังไงแต่มันบอกว่าช่วงล่างเนี่ยกูมาหามึงดีกว่ากูจะได้สบายใจยางวันนี้นะครับเลือกเป็นยาง fule ล้อสโตกออฟลบสี่สี่ยางสามสิบห้านิ้วนะครับรัดกับช่วงล่างแบบนี้หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะซึ่งเวลาเรายกรถแบบนี้สิ่งที่มันต้อง support คือ เราจะต้องมีบันได ออกมาแบบนี้ซึ่งแน่นอนแหละมันก็ทำให้ชีวิตมัน มันง่ายขึ้น มัน มันดูแบบไอ้เหี้ยใช้เงินแก้ปัญหาชีวิตดี ซึ่งมันก็คือโจทย์แหละสำหรับคนที่ อยากทำรถสเกลนะนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า หน้าตาหล่อ ทรงไม่เหมือนใคร อาจจะ look bad bad หน่อยอาจจะดูวัยรุ่นโคตรอเมริกันนะครับ พิกัดแบบนี้อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนเริ่มเลย มันไม่ได้ง่าย ที่ร้านเขาใช้เวลาทำรถประมาณสองเดือนตัวผมใช้เวลาทำช่วงล่างประมาณวันเดียวรวม tuning นะ วันนี้ก็มีการไป test รถมาไม่ว่าจะเป็นทางโคลนนะครับกึ่งกึ่งลุยป่าเป็นทางที่มีหลุมขรุขระเยอะๆคุณลองดูโช้คมาสิว่ามันทำงานเนี่ยค่อนข้าง perfect เลยไม่มีช่วงที่เขาไม่ทำงานนะระยะแกนโช้คเหลือหมายความว่าโช้คตัวเนี้ยไม่ได้ over spec นะครับแหนบเขาออกแบบมาตรงรุ่นตรงผลิตภัณฑ์และที่สำคัญที่สุดคือมันเข้า concept ทุกอย่างเว้ยหนึ่งใช้งานในชีวิตประจำเมืองได้สองพาเหมาไปเที่ยวทะเลได้สามเข้าป่าไปทำ camping ได้ซึ่งมันเหมาะแหละว่าหนึ่งใส่ยาง mud terrain เนี่ยมึงจะใส่ไปไม่ลุยป่ามันไม่ใช่ซึ่งแน่นอนหลายๆคนก็ถามว่ามันทำความเร็วได้ไหม อ่ะแน่นอนแหละช่วงล่างระดับนี้ช่างผมไป test มาหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าสบายแต่ถามว่ายางพวกนี้ปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรหนึ่งเสียงสองแพ้น้ำสามความกระด้างที่มันมีอยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนเพื่อนผมคนนี้แม่งขับรถแปดสิบไม่ข้ามร้อยหนึ่ง เข้าเครือข่ายจบทุกอย่าง test เรา test ให้ลูกค้าเพื่อเผื่อในสิ่งที่ลูกค้าต้องการหลุมต่อฝาท่อรอยต่อแม่งแทบไม่มีเลยกับช่วงล่าง step นี้ ซึ่งแน่นอนแหละมันจะทำให้ใครหลายๆคนน่ะคิดว่ารถทรงนี้ขับดีทำไม่ได้วันนี้อยากเปิดใจให้ทุกคนมาดูกันว่าคลิปนี้เป็นรถ full size by ที่ทำจากรถเดิมๆแปลงร่างแปลงหน้าทำช่วงล่างใส่ล้อเต็มระบบ ขับไม่ได้เร็วไม่จำเป็นต้องเป็นคาลิปเปอร์อย่างที่ผมบอกนะ ผมแต่งรถตามตีนลูกค้าฉะนั้นลูกค้าขับเท่าไหร่บอกผมจบให้ตามงบซึ่งแน่นอนแหละวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าโจโจ้ด้วยและก็น้องเหมานะที่เลือกใช้บริการที่ร้านเรานะครับ ใครอยากทำรถสเกลแบบนี้อยากได้โจทย์แบบนี้หรืออยากได้อะไรอยากทำอะไรลองติดต่อโหนก P สองพันสิบสาม ด้วยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หรือ ไลน์ แอด แอท พี สองพันสิบสาม คุณจะได้รับงานบริการที่แท้จริงและการแนะนำแบบตรงไปตรงมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ P สองพันสิบสาม ด้วยนะครับสวัสดีครับ